นี่เป็นไก่ป่าตัวเมียครับไก่ป่าตัวเมียน้ำหนึ่งครับพ่อเป็นไก่ป่าร้อยครับ แม่เป็นไก่ต่อครับ นี่คือลักษณะของไก่ป่า น้ำหนึ่งครับหางจะบานๆ ขนปีก ขนทั่วไปก็จะเหมือนขนใบตองแห้งครับ นี่ครับลักษณะ หงอนก็ไม่ใหญ่ครับ ขาจะเล็กครับนี่คือ ไก่ป่า ตัวเมียน้ำหนึ่ง F1 ครับ ตัวนี้เป็นไก่ ยังไม่แก่ครับไก่ เพิ่งได้ประมาณ10 เดือน11 10 เดือนหรือปีหนึ่งได้ครับกับไก่ตัวนี้ครับ เป็นไก่ที่ ยังไม่แก่เป็นไก่ รุ่นครับ ก็น่าจะฟักไข่แล้วครับแต่ไม่รู้ว่า ไปฟักไข่ตรงไหนกกไข่ตรงไหนครับ ก็ บางทีก็รอดบางทีก็ไม่รอดครับเวลากกไข่ก็ บางทีก็แมวก็ขึ้นไปกินไข่บางทีก็กา ส่วนมากแมวกา ที่เป็น ศัตรูตัวร้ายของ ไก่ครับ นี่ครับ ตัวนี้สวยอยู่ครับงามอยู่ครับ หายากครับไก่ตัวเมียไก่ต่อตัวเมียไก่ป่าตัวเมียพันธุ์ผสมหายากครับ เพราะว่า ถ้าสายอนุรักษ์ก็หายากครับเพราะว่าเอามาเพาะพันธุ์ ก็ผมเอามาเพาะพันธุ์ ที่บ้านแล้วก็เพาะพันธุ์แล้วก็ที่ป่า ที่ ปงไผ่นาคำใหญ่ทางบ้านกล้องโน้นทางโน้นก็ได้ลูกเยอะ คืนเข้าสู่ป่า ได้เยอะครับอนุรักษ์ครับ ก็มีไม่ต่ำกว่า 70-80 ตัวที่เข้าป่าอยู่ตรงนี้ครับ เขาประสบผลสำเร็จครับไม่เหมือนกับผมมาช่วงปีแรกๆมาจากหาดป่าตองทำงานโรงแรมปีแรกๆหาไก่ป่าก็นานๆจะได้ยินสักตัวหนึ่งครับตอนนี้ได้ยินเป็นแถวครับ คือ ภาษาภาคใต้เขาเรียกว่าเช้าเทือนหมดแล้วไก่เทือน เป็นภาษาภาคใต้ ภาษาภาคใต้เขาจะเรียกว่าเจ้าเตือนหมดแล้ว นะครับที่อยู่ในกรงตรงนั้นก็เป็นลูกไก่ป่าน้ำสองครับ ผสมกับลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งครับเป็น ขังรวมมิตร สีแม่ขังรวมมิตรอยู่ที่เดียวกัน เมื่อก่อนผมขังอยู่กรงเดียวตอนนี้แยกออกมาสองกรงแล้วครับเพราะว่ามันใหญ่ขึ้น มันแยกออกมาจากมันใหญ่ขึ้นก็เลยต้องแยก ก็เป็นกรณีศึกษาได้ครับไก่ป่าตัวเมีย น้ำหนึ่งครับ ก็จะ คล้ายๆกับไก่ป่า ร้อยครับลักษณะ เพราะว่า จะ มีส่วนผสมไก่ป่าร้อยตัว พ่อมันเป็นไก่ป่าร้อย ส่วนแม่มันเป็นไก่ต่อก็กรณีศึกษาได้ตัวนี้ครับเนี่ยดูหางดูอะไรครับ ดูการเดินครับนี่ครับนี่ครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษพิเศษครับ หลังจากทำแต่คลิป ไก่ป่าตัวผู้มาซะเยอะ วันนี้ก็เปลี่ยนแนวเป็นบรรยากาศเป็นกรณีศึกษาหาความรู้สำหรับ ท่าน ใดสนใจ ว่าไก่ป่าตัวเมียเขาดูกันยังไงไก่ป่าตัวผู้ก็ดูกันยังไงครับ ก็ดูว่าเนี่ยแหละครับทรงดูทรงก่อนครับดูทรง ครับดูขนครับ นี่ครับ ถ้าเป็นไก่ต่อขนก็จะออกสี ลายๆครับทางยาวๆลายๆยาวๆ แต่ถ้าเป็นไก่ป่าพันธุ์ผสมก็ ขนสี ใบตองแห้งทั่วไปครับจะมีขนสีทองทองที่ รอบคอมีอยู่ครับ หางจะออกบานๆนะครับประมาณนี้แหละครับหางครับ เป็นกรณีศึกษาได้ครับ คลิปนี้ก็เป็นกรณีศึกษาได้ดูแบบชัดๆจะ ก็ค่อนข้างจะคุ้นคนอยู่ครับเพราะว่าผมให้กินข้าวเปลือกครับ ก็ให้กินหัวอาหารผสมด้วยครับ ก็การเลี้ยงถามว่าเลี้ยงยากไหม เลี้ยงยากครับเลี้ยงยากครับถ้าเป็นไก่ป่าพันธุ์ผสมมัน น้ำหนึ่ง F1 เนี่ยเลี้ยงยากครับ เลี้ยงยากครับ อันนี้ผมเลี้ยงแต่ว่า ปล่อยให้หากินธรรมชาติแต่ก็มาหากินข้าวเปลือกเขาอยู่ที่ ข้างๆบริเวณบ้านผมแหละครับ มันก็จะบินไปไกลอยู่ครับ จะอ้อมๆมาแถวนี่แหละครับบินไปไกลอยู่ครับ แถวท่าโสมน้ำโสมนี้ แถวผาแซง แถว นี่แหละครับจะได้ยินเสียงไก่ป่าเยอะครับแต่ไม่ใช่ว่าไก่ป่าจะออกมาจากป่านะ เป็นไก่ป่าเลี้ยงครับเป็นไก่ป่า น้ำหนึ่ง F1 ครับ แต่ถ้าพี่น้องแถวน้ำโสมท่าโสมผาแซง สันติสุข บริเวณ ละแวกนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางจีรนันท์รีสอร์ทสายลดารีสอร์ทครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าโสมซอย3แต่ท้ายซอยมาทางนี้ครับ แต่ท้ายซอยเข้ามาซอยลึกๆนะครับ ท่านก็จะได้ยินเสียงไก่ป่ากันหัวเช้าหรือว่าทั่วๆไป ทุกๆวันครับก็เป็นไก่ป่าผมที่เลี้ยงอยู่แหละครับ เพราะว่าผมอยู่หน้าสายลดารีสอร์ทพิกัดอยู่ตรงนี้ address อยู่ตรงนี้ครับ ที่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เราเลี้ยงแบบนี้ครับ ให้ดูนะครับ เนี่ย ลูกไก่ให้ดูลูกไก่ให้ดูลูกไก่ไปในตัวนะครับนี่เยอะครับ ครับ กรณีศึกษาได้ครับภายในลูกไก่ นี่ครับเป็น ไก่น้ำสองครับพ่อเป็นไก่ป่า น้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ต่อครับ เอามาผสมอีกที่หนึ่งครับ ก็เชื้อก็ เลือดก็จะลดลงมาจาก100จาก 95% ก็จะลดเหลืออยู่ประมาณ 90% ประมาณนี้ เพราะว่ามาผสมกับไก่ต่ออีกทีนึงครับ แต่ถ้า ไก่ป่า F1 กับตัวผู้กับไก่ป่า F1 ตัวเมียก็ เชื้อมันก็ จะเหมือนไก่ป่าทั่วไปแหละครับ เพราะว่ามันไม่ได้มาผสม กับไก่ต่อ เชื้อมันก็ยังจะออกไปทางไก่ป่าร้อยอยู่ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับให้ดู ก็ยังไงก็กด Subscribe กดติดตามกดให้กำลังใจผมในเด้อครับผม